วิธีสแกนเอกสารด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้โปรแกรม
Clear Scanner
Clear Scanner นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ทุกคนไปหาโหลดมาได้เลยนะครับ Clear Scanner นะครับ ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ เราก็กดเข้าไปตรงโปรแกรมเลยครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store App Store นะครับ แล้วพอเราคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยให้เรากดนะครับ ตัวถ่ายรูปนะครับ หรือว่ารูปที่เราถ่ายไว้เราก็กดเลือกรูปมาได้เลยนะครับ สมมติว่าเป็นรูปบัตรประชาชนนะครับ ที่เราเซ็นสำเนาถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องการส่งแบบนี้นะครับ เราก็กดถ่ายรูปตรงนี้เลยนะครับ กดถ่ายรูปเลยนะครับ เชะ แบบนี้ครับ เราก็จะได้มันจะตีกรอบระบบจะตีกรอบให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราก็เลือกนะครับ เราสามารถที่จะจิ้ม ตรงนี้ตรงมุมนะครับ ขยับเข้าออกแบบนี้ได้เลยนะครับ เราจะเอาแบบไหนให้ตรงเหลี่ยมตรงมุม เราเลือกเสร็จเรียบร้อย ให้เรากดตรงเครื่องหมายถูกครับ กดเข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับ เราก็จะได้รูปที่เราสแกนไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดถูกครับ กดถูก เสร็จเรียบร้อยเราต้องการเพิ่มทำรูปอีกนะครับ เราก็กดตรงรูปถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะสแกนอีก แผ่นหนึ่งนะครับ เป็นสำเนาบัตร สำเนาธนาคารนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผมก็ เรียบร้อยนะครับเซ็นสำเนาเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กดถ่ายรูปครับ กดถ่ายเข้าไปจิ้มอีกทีนึงครับ ออกมาระบบก็จะขีดให้เราว่าจะเอาตรงนี้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็กด ถูกครับ กดถูกครับ แค่นี้ครับ เราจะได้เอกสารที่คมชัดเหมือนกับเราถ่ายเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดถูกอีกรอบนึงครับ กดถูกเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้รูปมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ให้เรากดตรงคำว่าอื่นๆครับ เซฟไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เก็บบันทึกไปยังภาพครับผม บันทึกไปยังภาพ แล้วกดตกลงครับ แค่นี้ครับ ระบบก็จะเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราสามารถนำไปใช้ยื่นเอกสาร ทั่วไปได้เลยนะครับผมยื่นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผมโค้ชนิกร สวัสดีครับ